สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่น Genshin ทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ากลับมากันอีกครั้งกับตัวละครอย่าง Nilou นะครับเป็นการคาดเดาไม่ใช่คาดเดาต้องเรียกว่าวิเคราะห์ตัวละครนะครับว่าตัวละครนี้เนี่ยมันดีหรือแย่ทางไหนบ้าง ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยผมจะไม่ได้บอกนะครับว่าตัวนี้มันเก่งหรือห่วยให้ทุกคนตัดสินใจกันเอาเองนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ ตัวละครกันเลยแล้วกันนะฮะ ตัวละคร Nilou นะครับเป็นตัวละครที่จะบอกว่าเป็น support ก็ได้เป็น DPS ก็ได้นะครับที่มี mechanic ว่าเราจะต้องเล่น Nilou กับธาตุผักเท่านั้นนะครับซึ่งในทีมของ Nilou เนี่ยจะประกอบไปด้วยธาตุน้ำกับธาตุผักเพียงแค่ 2 ธาตุเท่านั้นนะครับ passive ถึงจะทำงานนะครับตอนนี้เนี่ยผมรอให้มันปรับอยู่ แต่ว่ารอแล้วรออีกมันก็ไม่มีการพูดถึง passive นี้เลย เพราะฉะนั้นแล้ว Nilou เนี่ยเป็นตัวละครที่เน้นผสมกับธาตุผักโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วมันจะมี passive ที่เป็นมะเฟืองแบบพิเศษนะครับที่ระเบิดได้กว้างกว่า และแรงกว่ามะเฟืองแบบปกติ ซึ่งเป็น ที่รู้กันอยู่แล้วว่ามะเฟืองอ่ะมันระเบิดช้านะครับบางทีเรา ทำ damage ใส่มอนอ่ะมอนตายก่อนมะเฟืองระเบิดด้วยซ้ำการที่มี Nilou มาเนี่ยจะทำให้กลบจุดอ่อนของมะเฟืองไปนะครับซึ่ง Nilou นะครับเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้ตาม Max HP ของตัวเองนะครับอย่างที่รู้ๆกันว่า mechanic ของตัวละครธาตุน้ำส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ Max HP หมดเลยนะครับอีกทั้งมันยังปรับสั่นพ้องน้ำมาด้วยนะครับเป็นเพิ่ม Max HP 25% เพราะงั้น Nilou เนี่ยการเล่น2น้ำเนี่ยมันจะได้ประสิทธิภาพเยอะพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็น damage ของตัวเอง damage ulti หรือแม้กระทั่ง damage มะเฟืองเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับ Max HP ของ Nilou เลยนะครับผมซึ่งมะเฟืองเนี่ยมันจะแรงตาม EM นะครับบวกด้วยเลือดที่เกินมาของ Nilou จาก 30,000 นะครับเพราะฉะนั้นมันจะ boost damage ของมะเฟืองได้ตาม Max HP นั่นแหละนะครับทีนี้นะครับก่อนจะไปถึงการวิเคราะห์ตัวละครจริงๆเนี่ยเรามาพูดถึงอาวุธกันก่อนเลยนะครับแน่นอนครับ Best in Slot อาวุธไม้พายที่หลายๆ คนชอบกันนะครับ Best in Slot ของ 5 ดาวเป็นอันนี้แน่นอน อีกอันหนึ่ง5 ดาวที่ผมมองว่าใช้ได้จะเป็นดาบเขียวนะครับดาบเขียวเนี่ยมันได้เลือด 20%บวกกับ cri rate อีกถึง 44 เลยนะครับมันจะปั้น stat ง่ายนั่นแหละนะครับส่วนอีกชิ้นหนึ่งที่ผมมองว่าน่าจะได้เหมือนกันนั่นก็คือ Freedom นะครับเนื่องจากว่า Nilou เนี่ยเป็นตัวละครที่เหมือนจะเป็น sup ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการใส่ Freedom ที่ได้ค่าชำนาญธาตุให้ตัวเองเนี่ยมันจะทำให้มะเฟืองแรงขึ้นด้วย อีกทั้ง damage เพื่อนจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นอาวุธ 4 ดาว ต้องบอกว่าอาวุธ 4 ดาวเนี่ยเล็งไว้ 3 อันเหมือนกันนะครับ อันแรกครับ Sapwood Blade หรือว่าดาบ craft เมือง Sumeru นะครับ ซึ่งดาบนี้เนี่ยมันจะได้ออฟเป็นฟื้นฟูพลังงาน แล้วก็มันจะแจกชำนาญธาตุด้วยนะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่พอใช้ได้สำหรับดาบฟรีนะครับ ต่อไปอีกอันนึงครับ ดาบฟรีเช่นกันครับ Iron Sting ครับ Iron Sting เนี่ยได้ ค่าออฟรองเป็นชำนาญธาตุนะครับ อีกทั้งออฟของมันเนี่ยมันจะทำให้ความเสียหายของตัวละครที่สร้างเนี่ยเพิ่มขึ้น 6%นะครับ ซึ่งมันใช้คำว่าความเสียหายของตัวละครเท่ากับว่าไม่ว่ามันจะเป็นอะไรเนี่ยน่าจะแรงขึ้นไปเลยนะครับผม อีกอันหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าน่าจะได้เหมือนกันก็คือฟาโวนะครับ ซึ่งอย่างที่รู้กันว่า Nilou เนี่ย เลือกได้ว่าจะเป็นตัวละครยืน field หรือตัวละครที่เก็บลงทีมให้ตัวอื่นมาเล่นนะครับการยืน field ของ Nilou เนี่ยถ้าติด cri แล้วใส่ฟาโวมันก็จะได้ค่าฟื้นฟูชำนาญฟื้นฟูชำนาญคืออะไรวะ ได้ค่า พลังงานธาตุให้เพื่อน 3 ลูกนั่นเองนะครับผมต่อไปเป็น artifact นะครับ artifact เนี่ยแนะนำให้ใส่เป็นเซต2ดีกว่านะครับใส่ผสมนะครับใส่ไฮบริดนะฮะ2แรกครับแนะนำเป็น2 Tenacity เลยนะครับเป็นเซตบวกเลือดนะครับผมซึ่ง Nilou ใช้ประโยชน์ได้เต็มๆนะครับ2ต่อมาครับโบนัสน้ำเลยครับคิดอะไรไม่ออกนะครับตัวละครธาตุเนี่ยใส่เซตโบประจำธาตุไปเลยดีกว่า นะครับผม สองเซตนี้ก็ใส่คู่กันไปเลยเซตโบเลือดกับเซตโบน้ำก็เล่นด้วยกันได้แล้วนะครับส่วนเซตทางเลือกจะเป็น เซต Wanderer นะครับ2 Wanderer ได้ EM เพิ่มนะครับเพราะว่า Nilou เป็นตัวละครที่เน้นผสมธาตุอยู่แล้วนะครับอีกเซตหนึ่งที่ผมมองว่าน่าจะใช้ได้เหมือนกันก็คือ4 No Base ไปเลยครับเล่น Support Full Support ไปเลยนะกด ulti แล้วเพื่อนได้ damage นะครับผม ต่อไปนะครับเป็น op หลัก 3 ช่องนะครับ เอาจริงๆวันนี้ 2 แบบนะครับเล่นได้ทั้ง 2 สายเลยนะครับสายแรกก็คือ build damage ปกตินะครับช่อง3เนี่ยเป็นโบเลือดช่อง 4 เป็นโบนัสน้ำช่อง 5 เป็น crit rate หรือ crit dam ตามสถานการณ์นะครับส่วนอีกสายหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นสายที่ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับทำของง่ายด้วยก็คือ 3 เลือดไปเลยนะครับเนื่องจากว่าใส่เลือดล้วนเนี่ยมันจะทำให้มะเฟืองแรงขึ้นแบบมหาศาลเลยนะครับแต่ damage ตัว Nilou เองเนี่ยจะไม่เยอะนั่นเองนะครับผมซึ่ง damage ของ Nilou ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่มะเฟืองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นเลือดล้วนเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ดีเลยนะครับผม ต่อไปเป็นทีมนะครับก่อนที่เราจะพูดถึงทีมเนี่ยเราขอพูดถึงตัวละครที่ combo ได้ก่อนและกันอย่างที่รู้กันว่ามันตัดหลายๆตัวละครออกไปเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเหลือแค่ตัวธาตุน้ำกับธาตุผักนะครับธาตุผัก2ตัวครับ1ครับทาบิโตะ2คอนเล่นะครับปัจจุบันมีแค่2ตัวนี้นะใน 3.1 นะครับเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็พอแล้วคอนลี่เนี่ยเมื่อผสมธาตุมันจะมี damage ผักรอบตัวด้วยเพราะฉะนั้นอยู่ในระดับที่ดีมากนะครับส่วนทาบิโตะเนี่ยมันจะปลดดาวฟรีจนถึง C6 เลยเพราะฉะนั้น2ตัวละครนี้เนี่ยใน patch 3.1 เนี่ยเลือกตัวใดตัวหนึ่งไปใช้ก่อนก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครธาตุผักส่วนไทนาลี่เนี่ยไม่ได้แปะธาตุผักได้รัวขนาดนั้นเพราะฉะนั้นมันจะเหลือแค่ทาบิโตะกับคอลลี่2ตัวเท่านั้นนะครับแต่ใน 3.2 ก็ไม่แน่นะไหนๆก็พูดธาตุผักและตัวละครที่น่าจะทำให้ Nilou หุ้นขึ้นนะครับ นาฮิด้าครับ นาฮิด้าเนี่ยหลายๆคนจะมองว่าเป็น support ธาตุผักแน่นอนซึ่งเห็นด้วยเลยว่ามันควรจะเป็น support ธาตุผักแต่ว่าถ้านาฮิด้าเป็น main DPS ก็จะบอกว่าเล่นได้อยู่ดีนะครับเพราะว่า Nilou เนี่ยมีความสามารถในการ เป็นตัว sup ได้ด้วยเพราะฉะนั้นนาฮิด้าเนี่ยน่าจะทำให้ Nilou เก่งขึ้นชัวร์ๆนะครับ อ่ะต่อไปเป็นตัวละครธาตุน้ำแล้วนะครับ บอกก่อนนะครับว่าทีม Nilou เนี่ยควรมีประกันชีวิตอย่างน้อย 1 ตัวอยู่ดีนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่หลบเก่งแค่ไหนก็ตาม คุณก็จะโดน damage มะเฟืองที่ระเบิดอัดหน้าอยู่ดีนะครับ ควรจะมีประกันชีวิตมากๆ ซึ่งตอนนี้นะครับตัวละครประกันชีวิตที่ดีที่สุดของธาตุน้ำ เปิดขายอยู่ด้วยยังไงล่ะ โคโคมิครับแน่นอนอยู่แล้วประกันชีวิตธาตุน้ำที่ดีที่สุดนะครับ ว่าแล้วทำไมหมีมันเอามาขายอะหมีมันร้ายหมีมันร้ายทุกคนนะฮะโคโคมิเนี่ยเป็นตัวละคร healer ที่น่าจะเป็นตัวละครที่ heal แรงที่สุดในเกมแล้วนะครับ อีกทั้งโคโคมิเนี่ยยังถึกแล้วก็มีแปะน้ำได้อีกด้วยนะครับ ถือว่าไปกับ Nilou ได้ดีมากๆเลย 1 ตัวนะครับ ถ้าไม่มีโคโคมินะครับก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ ตัวละคร healer 4ดาวธาตุน้ำเนี่ยมันมีอีกหนึ่งตัวละครนะครับนั่นคือบาบาร่าซึ่งบาบาร่าเนี่ยเป็น ตัวละคร healer ธาตุน้ำที่ดีรองมาจากโคโคมินะครับเพราะมีอยู่ 2 ตัวนะฮะซึ่งบาบาร่าเนี่ยเป็นตัวละครที่ ไม่ใช้เวลาในการ take field time เลยนะครับ ก็ถือว่า ดีในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเทียบกับโคโคมิโคคามิดีกว่าแน่นอนนะครับ ใช้ไปก่อนนะครับ ต่อไปครับเป็นตัวละครที่ sup damage แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยควรจะเป็นซิงชิวมากกว่าเย่หลานด้วยซ้ำนะครับ เนื่องจากว่าซิงชิวนะครับมันมี heal แถมตอนท้ายนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ใส่ตัว heal จริงๆเนี่ยซิงชิวก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ต้องหลบเซียนพอสมควรนะครับ โดยที่ซิงชิวนะครับเขาจะมีการกระแทกให้เราด้วย อีกทั้งมี heal แถมตอนท้ายนะครับ ซึ่งถือเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนเล่นเซียนๆนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเย่หลานนะครับ เย่หลานเนี่ยก็เป็น sup damage ที่ดีมากๆอีกหนึ่งตัว ซึ่งเย่หลานเนี่ยจะมีความสามารถในการเพิ่ม damage ตัวละครที่ยืนอยู่บน field ได้เรื่อยๆนะครับผม แล้ว damage ของเย่หลานเองก็ค่อนข้างจะแรงมากอยู่แล้วนะครับ อีกทั้งยังเป็นตัวแปะน้ำที่ดีพอๆกับซีชิวเลยนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่คิดว่าเล่นได้ก็คือโมนา โมนาเนี่ยความสามารถในการแปะน้ำก็มีในระดับหนึ่งนะครับ อีกทั้ง ulti โมนาเนี่ยสถานะ Omen มันเทพมากนะครับ โดยที่มันจะทำให้มอนเนี่ยโดน damage แรงขึ้นด้วย นะครับ เป็นหนึ่งในตัวละครที่ เก่งที่สุดในตัวหลุด rate เลยนะครับ ใครมีโมนาแล้วอยากเอามาเล่นก็เล่นได้เลย อีกทั้ง skill ธาตุของโมนาเนี่ยมันล่อมอนด้วย เป็นการเพิ่มโอกาสที่เราจะรอดจากส้นตีน monster ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับสำหรับ skill taunt ของโมนา ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมของ Nilou ส่วนทีมอื่นๆนะครับ ใครที่มีชายหรืออายาโตะอยู่แล้วเนี่ย ทีมไหนที่ชายอายาโตะลงได้ Nilou ก็ลงได้เช่นกันนะครับ แต่ในคลิปเนี่ยเราจะพูดถึงธาตุที่ไปกับ Nilou ได้ดีที่สุดนั่นก็คือธาตุผัก เพราะฉะนั้นทีมมันจะวนอยู่แค่นี้แหละนะฮะระหว่างน้ำกับผักเพียงแค่2ธาตุเท่านั้น ส่วนการเล่นกับธาตุอื่นก็เล่นได้นะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับนิยามของเกมนี้คือ support แบกครับ ขอแค่ support คุณฆ่ามอนได้ตายหาหมด Nilou ก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ออกไปยืนเต้นสวยๆก็พอนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่รู้กันว่าทีมของ Nilou เนี่ย มันบังคับเล่นเพียงแค่2ธาตุเท่านั้นก็คือน้ำกับผัก เพื่อที่ทำให้ passive เนี่ยมันทำงาน หลายๆคนนะครับจะมองว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่แย่ ใช่ครับเห็นด้วย <laughs> เป็นเรื่องที่แย่ เพราะว่ามันตัดตัวละครเทพๆตัวอื่นไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาซึฮะเวนตี้จงลี่ซูโคสเบนเน็ต เล่นด้วยกันไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งมันเล่นด้วยกันได้ครับ แต่ว่า passive มันไม่ทำงาน ก็เท่ากับว่ามันจะเป็นตัวละครที่ไม่มี passive ไปนะครับ ซึ่งมันถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรอย่างยิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นทีมที่ดีที่สุดเนี่ยควรจะเป็นน้ำกับผัก เพื่อดึงประสิทธิภาพตัวละครของมันออกมานะครับ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเราจะทำไม่ได้ มองเป็นข้อดีก็คือ เราจะไม่ต้องไปแย่งตัว sup เทพมาจากอีกทีมหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าใน Abyss เนี่ยเราจะเล่น 2 ห้องอยู่แล้ว ห้องหนึ่งเราก็ใส่ทีม Nilou ไปอีกห้องหนึ่ง sup เทพอยู่เต็มเลยนะครับ เพิ่มโอกาสในการผ่านมากขึ้นนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับ skill มะเฟืองของ Nilou เนี่ยได้รับการ buff อย่างมหาศาลเลยนะครับ แม้กระทั่ง buff ระยะด้วย buff damage ด้วย buff หมดเลยนะครับ ซึ่งรู้สึกว่าระยะมะเฟืองระเบิดของ Nilou เนี่ยจะเท่ากับวง ulti เบนเน็ตซึ่งมันกว้างมากครับ ยังไงก็โดน แล้วถ้าเทียบกับตัวละครที่สามารถทำ damage AOE ได้ขนาดนั้นแบบถี่มากด้วยนะครับสำหรับมะเฟืองเนี่ย ผมว่าการเล่น 2 น้ำ2ผักเนี่ยก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ ขอแค่มีตัวละครที่แปะผักได้รัวๆออกมาในเกมนั่นเองนะครับ หรือ main DPS ธาตุผักที่แปะธาตุผักได้รัวๆก็สามารถเล่นกับ Nilou ได้แล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือตัวละคร healer ธาตุผักมันควรมีได้แล้วนะฮะ ทีมนี้ต้องการประกันชีวิตมากๆนะฮะ ซึ่งถ้าใครไม่มีบาบาเลียนตอบโจทย์แน่นอนนะครับ หรือถ้าใครมีโคโคมิก็เชิญไปโคโคมิเลย damage ดีกว่าบาบาเลียนแน่นอน ประมาณนี้นะฮะสำหรับทีมและ การวิเคราะห์แบบคร่าวๆ ขาดตกบกพร่องตรงไหนไปก็ขออภัยณที่นี้ด้วย บ๊ายบายครับ